สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่คือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง บ่ทันได้หนีได้ปาไปทางใดดอกจ้าพี่น้อง อยู่นำกันคือเก่านี่ล่ะจ้า เลิกงานมาเมื่อยๆ มื้อนี้ หาแนวกินแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ได้เวลาเปิดผ้าอบ จกส้มซิ่งออกมาทำการแสดงแล้วพี่น้อง มันสิได้การคือสูตรเพิ่นบ่ มาลองเบิ่งกันจ้า จกออกมาแล้วงามอยู่เด้ล่ะ แดงใจวายอยู่พี่น้องเอ้ย ตามสูตรพ่อใหญ่นาท้องป่างเลยเด้พี่น้องนี่ บ่แม่นสูตรแม่ใหญ่น้อยซอยตันเด้จ้า ลาวบอกว่าคันสูตรนี้ไผกินแล้วบ่แซ่บให้ฟ้าวไปหาหมอจ้าพี่น้อง ต่อมรับรสต้องผิดปกติแท้ๆ เต็มร้อยบ่หักเด้จ้าพี่น้อง มาเด้อ บัดทีนี้แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้แนวกินแซ่บๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเด้อจ้า ส้มซิ่งพี่น้อง ส้มซิ่ง ส้มซิ่งหอมๆ กระเทียมหลายๆ ข้าวหลายๆ พี่น้องเอ้ย กำลังส้มพอดีพอดีจ้า มาจ้าพี่น้อง มาซิมส้มซิ่งนำกัน มีแจ่ว มีปลาร้าบอง มีผักจ้าพี่น้อง ผักก็บ่หลายอย่างดอกจ้า มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
มาครับ กินข้าวนำกันครับ
เปิดผ้าอบก่อนพี่น้อง
โอ้โห
<laughs> ผ้าอบใหญ่ ผ้าอบน้อย บ่แม่นผ้าอบใหญ่ดอกมื้อนี้
เปิดผ้าอบพบข้าวแล้ว
<laughs> วางนี่ก็ได้ หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มันกำลังออกน้ำพอดี ซิมกันเด้อ หอมห่วยๆ ส้มพอดีพอดี
ลองดูนะครับ ต่อนใหญ่ๆ ไปเลย อร่อยมาก จิ้มกับแจ่วส้มๆ เนาะ
แจ่วกับแจ่วส้มๆ ปลาแดกบองก็แซ่บเด้
ข้าวเพิ่งสุกใหม่ๆ อะ มันนิ่มเนาะ แซ่บอีหลี แซ่บดูดแม่โป้งอีกแล้ว
เนื้อมันสด เฮ็ดส้มซิ่งต้องเอาเนื้อสดๆ เอาเนื้อใส่ช่องฟรีซมา มันจะเขียว ต้องคั้นให้เป็นคามือพุ้นล่ะ ให้มันเปรี้ยวคามือ
อันนี้สูตรเลยใช่ไหม
สูตรพ่อใหญ่นาต้น สูตรพ่อใหญ่นาลาวเอิ้นส้มซิ่ง
โอ้ย
คั้นจนเป็นคามือ จนว่าน้ำออก จนว่าเหนียวคามือ มันสิบ่เขียวบ่แหล่
สุดยอด สุดยอด
เป็นหนาท้องป่างเพิ่นน่ะ คันแซ่บ มีน้อยซอยตันนี่ก็คันแซ่บ ต้มปลาแฮงคัก กินคำใหญ่ๆ เนี่ย
ว่าลาบแซ่บแล้วนะ ซอยจุแซ่บแล้ว เจอนี่แซ่บ แซ่บแซ่บ
ฮ้อนเข้า กระเทียมอีหลี ยำเอาข้าวกันเพื่อน ยอกเขา
ไม่อยากพูดแล้ว แซ่บจัด
บ่ได้ผิดกัน <laughs> บ่ได้ผิดกันเลยพี่น้อง กำลังแซ่บ ดับคาวได้ดีคัก
เขาบอกแซ่บสมคำล่ำลือ ส้มซิ่งเนี่ย
ได้ หลอนแจกแสกเลยบัดนี้นี่ <laughs> ปิดผ้าอบก่อนพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งอิ่ม แซ่บคักอีหลี เอ้ย หมดเกลี้ยงตับเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คลิปหน้าสิพามาหาแนวกินแซ่บๆ ใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ